สวัสดีครับ วันนี้ไปศาลไปฟ้องคดีแล้วก็ไปขอตรวจสำนวน ที่ห้องเก็บสำนวนคดีแดงเกี่ยวกับคำร้องขอขยายระยะเวลาอุทธรณ์ไว้ ซึ่งเสร็จธุระของตัวเองแล้วเผอิญได้ยินเสียงลูกความเก่าซึ่งเป็นกรรมการบริษัทแห่งหนึ่งไม่ได้ประทับตาในหนังสือ มอบของบริษัทไปขอคัดเอกสารก็เลยทักทายสวัสดีครับ ทางลูกความก็เลยแจ้งว่า พี่ทนายรบกวนช่วยดูคำพิพากษาให้หน่อย มันดูตรงไหนอย่างไร ก็เลยช่วยไปเปิดดูให้แล้วก็อ่านคำพิพากษาให้ฟังว่า ในคดีเนี้ยได้ตกลงกันทำยอมกันโดยฝ่ายโจทก์และจำเลยตกลงกันชำระเงินที่1 ล้านบาทโดยฝ่ายจำเลยเนี่ยได้โอนเงินให้กับทนายโจทก์ไปแล้ว 800,000 บาทเศษแล้วคงเหลืออีก 200,000 บาทก็ผ่อนชำระกัน ซึ่งอ่านมาถึงตรงนี้แล้ว ฝ่าย โจทก์ตกใจเพราะว่าตัวเองไม่เคยได้รับเงิน 800,000 บาทจากทนายจำเลยเลยจากทนายโจทก์เลย ทนายโจทก์ก็ไม่เคยพูดถึงเงินจำนวน 800,000 บาทที่จำเลยจ่ายมาเลย แล้วก็ติดต่อไม่ค่อยได้เลย ก็เป็นปัญหาระหว่างโจทก์กับทนายโจทก์นี่ก็เป็นอุทาหรณ์ ที่ ฝ่ายตัวโจทก์ฝ่ายเป็นคู่ความนะครับเป็นผู้จ้างทนายแล้วก็ฝ่ายทนายที่ต้องคุยกันให้ชัดเจนว่ายังไง ซึ่งกรณีแบบนี้ ไม่ค่อยพบไม่ค่อยเจอเพราะโดยปกติจะโอนเงินเข้าบัญชีของตัวโจทก์โดยตรง หรือไม่ถ้าเป็นเอกสารถ้าเป็นเงินของศาลนี่จะจ่ายให้กับตัวโจทก์โดยตรงเลยนะครับไม่มีแม้ว่าจะมอบอำนาจให้บุคคลอื่นไปรับเงินก็ โดยทั่วไปก็จะโอนให้กับตัวโจทก์ เพื่อป้องกันปัญหาเหล่านี้ครับผม วันนี้ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ